บันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้ทำตามครับ วิ่งคูณ15
จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมนี่เจอผมเช่นเคยครับเกมใหม่ค่าย PG นะผมมาก่อนใครแน่นอนวันนี้ อัปเดตตลอดนะผมมากับทุน 1,900 นะเพื่อน เปิดเทอร์โบไปก่อน เดี๋ยวดิแบบนี้ไปเปิด auto ไปเลยครับของแท้แบบเรา ตัวจริงต้องปิ้งย่าง อุ้ยตัวคูณมาก่อนเลยครับ คูณ5ไปแขวนแล้ว เราเคาะมา350เกมนี้ตัวคูณโคตรเยอะ เบอร์เกอร์มาสวย ตัวคูณมาบ้างไงตัวคูณอ่ะ ใครยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามช่องด้วยนะเพื่อนๆอยากดูเกมไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างเลย แนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้ทำตามครับ วิ่งคูณ15เดี๋ยวให้ดูหนุกหนานหนุกหนาน อุ้ยรู้เรื่องครับ ขออนุญาตแจ้งเกิด มับ มีต้องขยับแล้ว อยู่ไม่ได้เรา 17,000ต้องขยับ ไป200ไปเลย งานเล็กๆพูดเรามา 1,000 กว่าบาทเอง กระแทกเข้าไปกระแทกเข้าไปกำลังไหล กระทุ้งเข้าไป ดันเข้าไป โอ้ยมาแล้วคูณ10โอ้ยมาแล้วคูณ10ไหลไป เคมาสวย ไหลไปโอ้โหมาอีก3ครับคูณ13แบบนี้รู้เรื่องปับโอ้ยหมื่นกว่า เหยียบขาในหนู อุ้ยเลโคสวย super mega win นะครับ อุ้ยเป็น200ก็เอาเรื่อง โหดจัด
Surprise, motherfucker.
โอ้กดทีเดียวเข้าเลยครับเป็น200 scatter 15หมุน ของแท้2ไปก่อนเลยสวย อุ้ยดูตัวคูณนี่โหนไม่เข้าอ่ะ คูณเกือบ10เมื่อกี้ คูณ4สวย
A recoger.
มาครับ A มา6หมุนสุดท้าย ขอจังๆนั่น แตกแสนไปเลย 30,000แล้วไหนๆก็30,000แล้ว400โอ้โหตัวคูณน้อยว่ะ ตัวคูณไม่อีกตัวคูณเอ้ยมาแล้ว A ไปสวย เฮ้ยตัวคูณมาอีกแล้ว แจ๋ว ไปพายุไป อุ้ย ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะเพื่อนๆไว้มาพูดคุยนะคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับอยากให้ผมเล่นเกมไหนแนะนำยังไงก็บอกได้นะครับ แนะนำให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเด็กที่ต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อนโอเคครับผมวันนี้จบที่ 35,000นะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม